ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Preony นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเปรียวอีกแล้วนะ แต่ว่าคอนเทนต์ของเรานะจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทุกทีเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหนังอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้นะเปรียวจะมาพูดถึงเรื่องมิวสิกวิดีโอและเพลงค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีศิลปินออกเพลงมาใหม่กันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ รวมไปถึง Bruno Mars นะ หรือว่าศิลปินที่เปรียวชื่นชอบอีกคนหนึ่งนะคะ รอเพลงมานานมากๆเลยนะ ในที่สุดก็ได้ฟังสักที ซึ่งครั้งนี้นะคะ Bruno ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับวง Silk Sonic แล้วก็ Anderson .Paak จริงๆเปียวก็แอบไปหาข้อมูลมาว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะ เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เคยได้ยินชื่อของทั้ง Silk Sonic แล้วก็ Anderson .Paak นะคะ ซึ่งเขาก็ได้บอกไว้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ว่าจะออกเสียงว่า Paak หรือ Park ก็ได้แล้วแต่ แต่สิ่งที่ห้ามลืมเลยคือจุดที่อยู่ข้างหน้าชื่อเขานะว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ถึงแม้จะเป็น detail เล็กๆก็คือเขาไม่อยากให้คนมองข้ามนั่นเองค่ะ มีความเป็นศิลปินสูงมาก ดูรู้เลย แล้วก็รู้เลยว่าฝีมือเยี่ยมยุทธมากๆเลยจาก เอ็ม วี เพลง Leave the Door Open นะคะสำหรับเพลงใหม่เพลงนี้ แน่นอนค่ะ วันนี้นะเปรียวก็จะมาพูดถึงมุมต่างๆที่เห็นได้จากใน เอ็ม วี นะคะ เนื่องจากเปรียวชอบเพลงนี้มาก ฟังครั้งแรกนี่คือชอบเลยนะ ทั้งดนตรีทั้งอะไรอย่างเงี้ย คือนานมากแล้วที่ไม่ได้ยินเพลงสไตล์อย่างนี้ แล้วก็เล่นจากเครื่องดนตรีจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบมากๆ รวมไปถึงอารมณ์ภาพต่างๆ ดูเยอะเยอะเยอะเข้าเยอะเข้าจนคิดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยมาทำวิดีโอพูดถึงซะหน่อยดีกว่า <laughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Leave the door open เนี่ย จริงๆแล้วก็คือแปลตรงตัวเหมือนว่าจะทิ้งประตูเปิดเอาไว้ จะแบบปล่อยประตูเปิดไว้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือรอให้เธอมาอยู่นะจ๊ะ ฉันจะไม่ล็อกห้องอะไรประมาณนี้นะ กุ๊กกู้นะคะ ถ้าเนื้อเพลงคร่าวๆก็จะเป็นแนวๆเหมือนประมาณว่าเชื้อเชิญผู้หญิงว่า เอ้ย มา come over ไหมจ๊ะ แบบว่ามาที่ห้องเราไหมอะไรประมาณนี้ เป็นเพลงที่แบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆ มีความแบบ แอบทะเลนทะเลนทะลึ่งนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดฟังเผินๆก็จะเป็นแนวนั้นนะ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วพอมาฟังดีๆนะ ถ้าเกิดเพลงนี้ถูกร้องให้กับแฟนตัวเองจริงๆ หรือว่าคนที่เราแบบว่ารู้แน่ๆว่าเขาชอบเราอะหรือว่าคนที่เรากุ๊กกิ๊กอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเพลงที่แบบค่อนข้างที่จะน่ารักแล้วก็ถือว่าให้เกียรติผู้หญิงอยู่พอสมควรเลยนะอ่ะเรามาเริ่มดูกันไปทีละส่วนเลยแล้วกันนะคะ ส่วนแรกที่เปียวอยากจะพูดถึงของ เอ็ม วี นี้นะ ก็คือเอ่อภาพและโทนสีนะคะ สังเกตว่าโทนสีในตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นโทนสีที่แบบเอ่ ดูสลัวสลัวนะ แต่ว่าเสื้อผ้า ต่างๆที่ทุกคนใส่นะคะ มีความแบบว่าสดใสสีมัน bright นะ แต่ถูกปรับแสงลงให้มันดูสลัวนะ เพื่อเพื่อให้ความรู้สึกเบลคิดว่าน่าจะให้ความรู้สึกเซ็กซี่ ให้ความรู้สึกแบบว่า มืดๆแบบว่าดูเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนความ bright ความสว่างแบบความสดใสของเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับทำให้ดูแล้วมันสนุก เป็นตัวแทนของความความสนุกความแบบว่า ตื่นเต้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามองเปรียบเทียบเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็จะ รู้สึก happy อยู่นะ คือมันก็จะมีทั้งความสนุกสนาน มีความตื่นเต้นสดใส แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีมุมที่แบบว่าเซ็กซี่ที่มีแต่ว่าเราแค่สองคนเท่านั้นที่รู้อะไรประมาณนี้อ่ะนะ อืม มันก็แน่นอนว่ามันต้องดีกว่าความสัมพันธ์ที่มืดสนิทมองไปทางไหนก็ไม่เห็นอะไรเลยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ไม่ได้มีความสนุกสนาน นะ ถึงแม้จะสว่างแต่ว่าไม่มีสีสันอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีประมาณนี้ ซึ่งเรามองว่านะคะ สี แล้วก็แสงเนี่ยมันก็บอกได้อยู่เหมือนกันว่าโอเคเพลงนี้เนี่ยมันสำหรับคนที่แบบ มีความสัมพันธ์ที่มัน มันสนุกมันมันสดใสอยู่แล้วนะ แบบไม่ได้เป็นการแบบ ร้องจีบใหม่ๆแรกๆมันก็อาจจะดูเป็นการรูทนิดนึงอะเนาะไปแซวในบางท่อนนะนะคะ และถ้าเราสังเกตนะคะคือ โทนแสงเนี่ยมันจะไม่ได้คุมอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งเพลงเนาะตอนช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีไฟแบบว่าไฟขาวๆวิ่งหมุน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 นะแล้วก็มีแบบเปิดไฟให้มันสว่างขึ้นกว่าเดิมนะคะซึ่งเบลก็รู้สึกเหมือนกับว่าตรงนี้อาจจะหมายถึงในช่วงของ relationship ที่มันถึงแบบ ถึงจุดสูงสุดอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีแต่ความแบบอือหือคือมันมันดีมันสว่างมัน bright มันสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจริงๆก็มองไปในอีกได้แง่นึงแหละว่า แต่ไม่บอกดีกว่าว่าอะไรก็ให้ไปคิดกันเล่นๆนะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการตีความเนาะมันก็อยู่แต่ละคนว่าจะตีความออกมายังไงอะนะแล้วก็ ก็ลองไปคิดๆเล่นๆแล้วก็มาคุยกันได้นะจ๊ะ <laughs> ทีนี้นะคะทำไมเบลถึงคิดว่าเพลงนี้เนี่ยถึงแม้จะมีความ cheeky มีความแบบทะลึ่งขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเซ็กซี่แบบแอบอ้อนๆเบาๆทำไมเบลถึงมองว่ามันยังเป็นการให้เกียรติผู้หญิงอยู่นะเริ่มกันด้วยฉากเปิดเลยนะคะคือฉากเปิดสังเกตว่ามันเป็นผู้หญิง ที่อยู่ในในห้องเหมือนเป็นเบลไม่แน่ใจเนาะในสตูดิโอนะก็คือมันจะมีคนที่คอยควบคุมอยู่ข้างนอกถูกไหมคะแล้วก็มีคนที่เหมือนกับว่าร้องอยู่ข้างในเพื่อแบบอัดส่งอัดเสียงอะไรเงี้ยคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่คอยควบคุมถูกปะว่าโอเคร้องประมาณนี้ดีแล้วนู่นนี่นั่นปรับแสงแบบเอ้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่ปรับแสงปรับเสียงอะไรประมาณเนี้ยนะคนดูแลอยู่ข้างนอกซึ่งสังเกตว่าคนที่อยู่ข้างนอกสตูดิโอตรงนั้นเนี่ย เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคนที่เริ่มวิดีโอก็คือเป็นผู้หญิงที่เหมือนว่ากด record ไม่แน่ใจว่า record หรือเปล่านะ แต่คือกดปุ่มอะไรสักอย่างเหมือนเป็นการให้สัญญาณว่าโอเคเริ่มได้อะไรแบบเนี้ยมันมันสื่อถึงว่า ผู้หญิงเนี่ยก็สามารถ ลงมือทำงานหรือว่าเป็นผู้ควบคุม สถานการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างคือผู้หญิงก็สามารถทำได้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเปิดมากันด้วยฉากนั้นแล้วก็ค่อยแพนขึ้นไปเห็น วงที่อยู่ข้างใน โอเค อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสังเกตนะก็คือ อ่าเราก็จะเห็นเนาะเป็นกรุ๊ปสองกรุ๊ปแล้วกันนะกรุ๊ปหนึ่งก็คือเป็นกรุ๊ปของ Anderson .Paak Bruno Mars นะแล้วก็วง Silk Sonic ที่กำลังเล่นเล่นดนตรีร้องเพลงต่างๆกำลัง happy มีความสุข อีกกรุ๊ปหนึ่งก็คือเป็นสาวๆใช่ไหมคะที่อยู่ในห้องห้องอัดอะ <laughs> เรียกไม่ถูกว่าคือห้องอะไรนะอีกห้องหนึ่งนะซึ่งตอนแรกเขาก็แบบว่าเหมือนโอเคอัดเพลงต่างๆ แล้วก็ฟังเฉยๆอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะแต่ไปมาก็เริ่มแบบว่าเริ่มอินเริ่มฟังแล้วก็เริ่มแบบอืมโยกหัวตามเต้นตามนู่นนั่นเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้นึกถึงถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนะคงจะสลับกัน สลับกันยังไงนะคะก็คือ สมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้หญิง ที่ไปอยู่ในจุดนั้นน่ะที่ไปอยู่ในจุดที่คอย entertain ผู้ชายคอยแบบว่าให้ เขาเรียกอะไร give pressure นะคะหรือว่ามอบความสุขความแบบว่าพึงพอใจให้หนุ่มๆนะคะแต่ตอนนี้คือมันสลับกันพวกคุณคือมันสลับกันโดยการที่ คนที่ give pressure คนที่ มอบความสุขเป็นกลุ่มของ ชายหนุ่มแล้วก็มีสาวๆยืนดูแล้วก็โอ้ สนุกสนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นในเชิงแบบว่าที่มันมาเต้นกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเต้นยั่วๆด้วยนะแต่คือเป็นการเล่นดนตรี เป็นการสื่อสารผ่านเพลง ผ่านถ้อยคำนะคะที่นำมาเรียงร้อยขึ้นมาเป็นเพลงอ่ะซึ่งมันก็ฟังแบบมันดู มีความ จริงจังมากกว่าการที่แบบว่าเปิดเพลงแล้วก็ไปเต้นดูดูอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันผิวเผินอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในเพลงเนี่ยก็มีบอกอยู่เยอะเหมือนกันนะว่าเออถึงแม้มันจะเป็นแนวแนวแนวแบบว่าเซ็กซี่อ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นการแบบว่าเหมือน one night stand หรือเป็นการแบบ เรา เจอกันแล้วเราก็จากกันนะแต่คือมันเป็นเหมือน ผู้ชายกำลังอ้อนผู้หญิงแบบ รักจริงอะไรประมาณนี้นะคะในท่อนก็จะมีพูดเหมือนว่า I I ain't playing no game นะฉันไม่ไม่ได้มาเล่นเกมนะหมายว่าฉันไม่ได้จะมาแบบเล่นกับความรู้สึกของเธอหรือว่าเล่นเกมกับความรู้สึกใครอะไรประมาณนี้นะคะก็ฉันจริงจังนะประมาณนี้นั่นแหละนะแล้วก็ยังมีท่อนอีกท่อนหนึ่งนะคะที่บอกชัดเจนอีกเหมือนกันก็คือ I need you อันนี้สั้นๆง่ายๆเหมือนจะแบบไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้ว I need you เนี่ยคำว่า need เนี่ยคือ มัน มีค่ามากกว่าคำว่า want นะคะ ถ้าบอกว่า I need something, we need something หมายถึงว่าเราต้องการสิ่งนั้นมาก ถ้าไม่มีนี่คือตายเลยนะ คือมันมีความจำเป็นมากๆ ถ้า want นี่คือแบบว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น สิ่งที่ต้องการไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นคำว่า uh, we need water to survive เราเนี่ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการน้ำเพื่อการอยู่รอดถูกไหมคะ ถ้าใครไม่กินน้ำเนี่ยอดน้ำเนี่ยตายเร็วกว่าอดอาหารอีกอะไรประมาณนี้เนี่ยความสำคัญของคำว่า need ความสำคัญของการใช้คำว่า need แทนคำว่า want. I need you ฉันต้องการเธอนะ ถ้าไม่มีเธอนี่ฉันตายแน่ๆเลย มันมีซ่อนความจริงจังจริงใจอยู่ในนั้น อยู่ในความขี้เล่นของเขาของเพลงของดนตรี อีกอย่างหนึ่งนะคะในเนื้อเพลงเนี่ยก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนนะว่าให้ผู้หญิงเป็นคนควบคุม ให้ผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจเองเลยนะฉันมีหน้าที่แค่ว่าอ้อนเธอนิดนึงบอกว่ามาเถอะหรือว่าพยายามแบบดึงดึงดึงมาหน่อยว่าสนใจฉันเถอะอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วฉันให้เธอตัดสินใจนะท่อนนั้นนะคะก็คือแน่นอนชื่อเพลงของเรา Leave the door open ฉันจะเปิดประตูเอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเธอสนใจก็เข้ามาได้เลย ฉันไม่ได้ล็อกอะไรประมาณนี้ก็ให้เธอตัดสินใจถ้าเธออยากมาเธอก็มา อีกท่อนหนึ่งนะคะที่อาจจะฟังดูแบบนิดนึงนะ แต่ก็สื่อได้ในแนวแนวเดียวกันนะ ก็คือ I won't bite unless you like it ก็คือยังไงคะ ผมไม่กัดหรอก นอกจากว่าคุณจะชอบ อืมทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะที่เปียวชอบใน เอ็ม วี นี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่สาวๆที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอของตัวเองเท่านั้นนะ แต่เขายังแอบพูดกับเรานะ เขายังแอบร้องเพลงนี้อวยเรานะ เพราะว่ามันจะมีท่อนหนึ่งนะคะ ตอนท้ายๆนะที่เเขาเรียกว่าเป็นการ break the fourth wall นะคะ หรือว่าเป็นเป็นการทำลายทลายกำแพงของคนดูแล้วก็ตัวของ performers หรือว่าผู้ผู้แสดงนะ ก็คือตัว Bruno Mars แล้วก็มีนักดนตรีอีกสองคนนะคะ เหมือนกับว่าจ้องมาที่ตัวกล้องแล้วก็เหมือนร้องเพลงแบบให้คนดูอ่ะ เหมือนการเล่นกับหยอกล้อกับคนดูนะคะ ก็เหมือนกับเขาอวยเราไปด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่มันเก๋กู๊ดน่ารักดีนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือตอนที่เพลงกำลังจะจบนะ สังเกตว่ากล้องนะคะ เขาก็ค่อยๆเเผยให้เห็นภาพของบรรดาสาวๆที่โอ้โหกำลัง happy มีความสุขเลยนะกำลังเต้นไปกับเพลงนะ แล้วก็ happy กับเพลงมากๆนะคะ ซึ่งมันเป็นการบอกถึงอะไร มันเป็นการบอกถึงว่าเนี่ยตอนจบฉันก็ให้สาวๆเนี่ยเป็น ภาพในตอนจบนะ แล้วก็เป็นภาพที่พวกเธอกำลังมีความสุข happy กำลังเหมือนกับว่า สวยที่สุดทุกคนมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าประทับใจอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าอันนี้เบลอาจจะคิดมากไปเองไงแต่ว่ามันก็นะ ด้วยความที่ดูเยอะมากแล้วก็ เออ นั่นแหละ <laughs> เปรียวเป็นการพูดถึงว่ามันอาจจะเปรียบเทียบถึง relationship ความสัมพันธ์อะไรได้ถูกไหมคะ ทีนี้มาที่ตอนจบเนี่ย มาที่สาวๆ ที่กำลัง happy มีความสุขเนาะ หมายความว่าอะไรนะ ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราสามารถ keep relationship ของเราให้มันมีทั้งความสนุก ให้มันมีสีสัน ให้มันมีตอนท้ายไฟไฟเพิ่มมาเยอะมาก มีแสงสาดไฟแบบปึ๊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 บเยอะมาก มีความแบบว่าสว่างอะไม่ให้ relationship ครั้งนี้มันเหมือนกับอยู่ในที่มืดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะ happy ถูกไหมคะ ทั้งตัว ตัวตัวเราแล้วก็ตัว partner ของเรา ขอไม่พูดแล้วกันว่าเออเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะก็คือตัวเราแล้วก็ตัวคนรักของเราก็จะ happy กันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนว่าส่วนผสมที่ที่ลงตัว นะของความสัมพันธ์ อ่าค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการ โม้คิดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยนะ <laughs> เกี่ยวกับ วิดีโอ เพลงใหม่ของ Bruno Mars นะคะ Leave the Door Open นะ ชอบกันหรือเปล่าเพลงนี้หลักๆ คืออยากให้ลองไปฟังนะ คือเพลงที่ ออกมาดีทั้งดนตรีทั้งเสียงร้องทั้ง เอ็ม วี อะไรแบบเนี้ย คือ อยากให้ไปฟังตอนนี้ยอดวิวก็ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านแล้วนะคะ ซึ่งเปียวมั่นใจว่ามันจะต้องแบบทะยานต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หวังว่าให้เพลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ อย่างสูงสุด <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ถ้ามีความคิดเห็นแบบไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าชอบวิดีคลิปแบบ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ หรือว่ากด subscribe กันไว้นะ เพื่อคลิปวิดีโอต่อไปครั้งหน้า ครั้งหน้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ นะคะ บ๊ายบาย